นะครับเครื่องยนต์4สูบครับพละกำลังดีมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งขยายฐานล้อออกนะครับยิ่งมีเวทกดล้อหลังนะครับการทำให้การดันดินเนี่ยดีมากๆนะครับตัวนี้สำหรับ50แรงม้าครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบ สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับณัฐมีรถไร่นะครับแท้ๆนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้มาทดสอบนะครับรีวิวระบบนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น50แรงม้ารถจดปี60นะครับรถสวยมากๆนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ 545,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีชุดใบดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวน4ใบผานบุกเบิกนะครับ4ใบนะครับพร้อมกับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นขยายฐานล้อแถมเวทถ่วงล้อให้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับลูกค้านะเดี๋ยวพาชมนะครับสภาพรอบคันนะครับก่อนที่จะทดสอบรีวิวระบบเหมือนเดิมนะครับก็ตัวนี้เป็น50แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับระบบเกียร์นะครับจะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับรถถือว่าสวยนะครับตัวนี้รถบนภูครับเขาใช้กันก็จะกลับกระทะล้อนะครับทำให้ล้อมันยื่นนะครับเพื่อได้การทรงตัวที่มันดีขึ้นนะครับทำให้รถมันไม่คว่ำง่ายประมาณนี้นะครับ นะครับดูนะครับ ชุด mark ต่างๆนะครับแป๊บไฮดรอลิกนะครับนี่รถไม่ได้ล้างนะครับรถถือว่าสีเดิมๆนะครับรถคันนี้นะครับใช้งานก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ 1,994 ชั่วโมงนะครับเทียบกับการดูนะครับต่างๆนะครับจุดต่างๆถือว่าการบำรุงรักษารถถือว่าดีนะครับแผ่นหลังคาไม่แตกนะครับผานก็สวยทั้ง4ใบนะครับ ชุดท้ายนะครับตัวนี้ไม่เคยแกะ นะครับ50แรงม้าครับเครื่องยนต์4สูบนะครับพวงมาลัย power นะครับ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องก้าวนะครับเป็นผู้ทดสอบระบบนะครับโดยการไถไปแล้วก็ดันกลับให้ลูกค้าได้ชมกัน อ่ะโอเคครับสตาร์ท ระบบไฟนะครับต่างๆสมบูรณ์นะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับ ใบมีดนะครับแน่นๆนะครับขึ้นลงไวนะครับ หาง นี่ต้องบอกว่ารถยังไม่ทันได้ล้างไม่ได้กัดน้ำยาเลยนะครับรถสภาพเดิมๆยางก็ประมาณ 80% นะครับถือว่าโดยรวมนะครับให้สภาพก็ไปเลยนะครับ 95% นะครับของคันนี้นะครับเป็นรถที่ปีใหม่นะครับการทำงานนะครับคล่องตัวนะครับ50แรงม้าครับ ลุยหางพี่น้อง ดินแข็งๆครับไถลงลึกดีเลยนะครับ ไถไปแล้วจัดการปาดคืนให้เหมือนเดิมนะ เอากำแพงไว้นะครับกำแพงไว้นะ นะครับเครื่องยนต์4สูบครับพละกำลังดีมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งขยายฐานล้อออกนะครับยิ่งมีเวทกดล้อหลังนะครับการทำให้การดันดินเนี่ยดีมากๆนะครับตัวนี้สำหรับ50แรงม้าครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับหรือเข้ามาดูสินค้ากันได้นะครับมาทดสอบได้นะครับคันนี้สภาพบอกว่าเป๊ะนะครับรถเกินร้อยนะครับรถเกินร้อยรถไล่แท้ๆนะครับเกียร์1ครับ เกียร์2ครับคลัตช์ดีครับ เกียร์3ครับ เกียร์4ครับโอเคนะครับ50แรงม้าครับตัวนี้นะครับคูโบต้า L5018 ตัว DT ครับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับการทำงานถือว่าเป๊ะคล่องตัวนะครับเป็นรุ่นขยายฐานล้อด้วยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับเพลาท้ายไม่เคยปั่นนะครับคันนี้ต้องบอกว่า เพลาท้ายไม่เคยปั่นชุดท้ายไม่เคยแกะนะครับ โอเค ไมล์ชั่วโมงนะครับขึ้นปกตินะครับ ขึ้นไปยกข้างหน้ายกมองกลางขึ้นยกมองกลาง แบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่เจ้าของ เดิมเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เครื่องไม่ดัน เครื่องไม่มีไอนะครับ มาร์คเดิมนะครับคลัตช์เดิมทุกอย่างนะครับเข็มขัดนิรภัยอยู่ครบนะครับดูในซุ้มล้อนะครับ โอ้ยไม่เลือนบ่เลือนบ่ยังเลยนะครับ ถือว่าสภาพสวยครับสภาพสวยคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ 545,000 บาทนะครับต่อรองกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถไล่แท้ๆลูกค้าท่านใดที่ได้ไปนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากเปลี่ยนหางนะครับอยากได้เป็นหางพวนหางหกนะครับก็ได้นะครับคันนี้นะสำหรับ L5018 สนใจติดต่อสอบถามมาครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีติดต่อได้2เบอร์โทรหลักครับที่ 0918611191 ครับอีก1เบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับขอบคุณครับ